ยวกันหมดนะ เอกนะ
ใช่
เอฮอน
ก็
RV มันก็มาจากฮอนนี่แหละ
ใช่
ได้หมดเพราะ
แล้วก็พอมันเกม RV มันดังปุ๊บฮอนก็เลยตกกระป๋องไปเลย
แล้วจังหวะมันปิดพอดีเลย
ไม่เคยซื้อนี่มาวะเนี่ยพี่
อะไรวะ
โดรน
อ่ะเอ็กเติมก่อน มา
เดี๋ยวละ
ขอแค่ปืนก็พอแล้ว
ด่านประตูอีกแล้วเหรอ ผีเด็กอีกแล้ว
หมดแล้วอ่ะพี่ไอ้เหี้ย
อ่ะอาวุธเอาไปถือ เอาไปถือไป
โอ้หมดแล้วว่ะ
เอ้ยทำไมอาวุธน้อยอ่ะ พลังน้อยอีกต่างหาก
จริงผมเหลือ100 กว่าเองเนี่ย
โอ้ยมาถึงกระดานนี้เลย
พลัง 101อ่ะน้อง
มาถึง
เออ
กระดานนี้เลยเหรอ
ด่านนี้แม่งยากจัด แต่15,000นะพี่ผมว่าของน้อยแน่เลยตานี้รอบนี้
ๆโอ้แล้วดูทางที่ไปจุดหนึ่งไอ้ที่มันโคตรยากอ่ะ <laughs> โคตรซับซ้อนอ่ะ
โอ้
ไม่แล้วทางเล็กงี้เวลาหนียากมากอ่ะ
รีบ เออ
ใช่
ต้องรีบไอ้นี่ก่อนเลยอะ ต้องรีบหาของ
โอ้ยเจอของแล้ว
ขายก่อน
เอ็มอะ
อะไร อ่า
นี่มีอีกมีอีกมีอีกเอาไม่มีอะไรไม่มีอะไรโทษโทษโทษมองผิด
โอ้ทางโคตรแคบเลยพี่
โอ้
เฮ้ยแต่ก็ยังดีนะจุดแรกเป็นทางนี้เพราะจุดที่สองจะไม่ใช่ทางนี้แหละแต่เวลาแบบชนะแล้วกลับมาเกิดอะ
แต่ว่า เออใช่เวลาหนีกลับมาดี
บอกเลยโอละเวง ขากลับอะ
โดนดักกระจุย
รถกินไปยัง โอ้ยขายรถอืม
อุ้ย อุ้ย
อืม
เอ็ม
อะไร
ด้านหลังมึงอะ ตู้นาฬิกา
เอาไง เอาไปดิไม่มีอันนี้ด้วยนะเอา
อ้าวแล้วเอ็มเป็นไรอะ
พี่จะผมทำไมอ่ะ
เอาพี่ทำเหรอ
อืม
<laughs> ไอ้เหี้ยหัวมึงมงเหรอ
เจ็บนี้เราไม่ยอม ผมไม่อะไร
เอ้ย
อะไร
อยู่ดีมึง
ล้อหลอกล้อหลอก
อยู่ดีหลบเฉย
พี่นาฬิกาไปหน่อยดิ
<laughs>
พี่นาฬิกาไปหน่อย
โอ้โหแม่นแม่น
ไหนวะ
เฮ้ยกบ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 
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ยิงก่อน
จัดการหน่อยสิ ให้มันแม่นหน่อย
อุ้ย เอ็ก
เม็ดเดียว
นัดเดียวเองเหรอ ไอ้เหี้ย
ใช่
เกินไปแล้วนัดเดียว
ให้เม็ดเดียวเลยเอาไปขายดิพี่เอ็มเท่าไหร่เนี่ย
20,000
โอ้ยขายเลยจบเลย
เนี่ย ไม่เอ็ก20,000อ่ะเดี๋ยวคอยดูถึงเนี่ยนู่นอ่ะเหลือกี่บาทดีวะ
เฮ้ยพี่โน้ตพี่โน้ต
ฮะ
ดูดูดิ แม่ง ไปไหนแล้ววะ
ไปแล้ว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 
โอ้ เดี๋ยวหาจุดสองดีกว่าพี่
บอกผีอย่ามาห้าวแถวนี้น้อง
ด่านนี้เจอลุงไหมเนี่ย ยังไม่เจอเฮ้ยชิบหายแล้วพี่เจอพี่โน้ต อ่า
มายิงแล้วยิงแล้วทุ่มเลยทุ่มเลย
ไอตัวแดงมาพี่ระวัง
เมื่อ มาเดี๋ยวพี่ยิงให้อยู่ไหน
เดินห้องข้างๆโอ้ยหยิบไม่ได้วะแตกเลย
แล้วปืนเราไปกระเด็นไปไหนเมื่อกี้เห็นเหมือนปืนกระเด็นไปเลย
ใช่ร่วงไหนไม่รู้ อ๋ออยู่ข้างรถนี่ไอพี่รถมันกำลังมาเดี๋ยวลองเข้าห้องก่อนก็ได้
เดี๋ยวพี่ล่อ เออเดี๋ยวพี่ล่อเข้าห้องก่อน
ลองเข้าห้องก่อน ปืนร่วงไหนวะเนี่ย พี่รถ
เออปืนเรากระเด็นหายไปแน่นอนแน่นอนเลย เออไปโยนเฮ้ยมีมาอีกเอ็กเดี๋ยวพี่รอ
มีอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เราเข็นถอยมาเดี๋ยวพี่ไอ้นี่
วางก่อน
เออปืนเราหายชัวร์ว่ะ
7,000เลยเหรอ ล่วงไหนวะเนี่ยแต่ในแมปยัง เอ้า
ในแมปไม่มีอะ
ไม่มีแล้ว ตกข้างล่างแน่เลย
แหม เหลือ4,000อ่ะ อุ้ย คอมโบคำจอยว่ะ
โอ้ย
มีปืนบอกเลยมี
อ่ะพี่ฝากหน่อย
โอเค
ถ้ามีปืนบอกเลยน้อง โอ้ย
คอมโบคำ
ไม่พอ
เอ็ม
จอย
20,000กว่าหรือ4,700เลยอะ
เออ
โอ้โหเอาคั
โอ้พี่ดูทางดิพี่ดูทางดิ
นนี้ไปพี่เอ็มเอาคันนี้ไปขายก็ได้ไหม คันนู้น
เอารถเอาของมาสายรวมมา
ได้
ทาง
เฮ้ยนี่ฆ่าผีไปได้กี่ตัววะเนี่ย
สาม
สามตัว
ทางแม่งอย่างเฮ่อะบอกเลยอะ เอ็กหรือว่าทางข้างหลังเรามันเป็นจุดสองวะ
ของมาของมา
น่าจะจุดสองพี่เดี๋ยวดูในแบบก่อนข้างหน้าเอ้ยข้างหน้านี่แหละพี่
ข้างหน้าหรือว่า
หมดยัง
เพราะว่าฝั่ง
ถอยหลัง
เดี๋ยวนะพี่
ถอยหลังก่อนก็ได้พี่ เอามาอีกเรื่อยๆไป
นะ
รถหมดยัง
มันเป็นกล่องหมุนน่ะ
บ้าง โอ้โหสุดยอด โอ้โหพอดีลงร่องด้วย
ไปฝั่งซ้ายก่อนก็ได้พี่ไปพี่โน้ตไปฝั่งซ้ายก่อนก็ได้ อ้ายฝนตกแล้ว
ถ้าเอ็กตกแล้วพี่ก็คงอีกไม่นานอะ
ใช่
เอารถเข็นมาเลยนี่แจกันแจกัน
หน้าฝนเราต้องซื้อเครื่องสำรองไฟไว้เหรอพี่
เออใช่
เออโอ้โหกระแทกนิดเดียวชิบหาย
7,200 ใช่เพราะว่าเดี๋ยวอยู่ดีๆแม่งก็ดับเฉย
ใช่ ผมไปดูผมมีอยู่ผมซื้อเคยซื้อมาสองเครื่องอะแม่งไฟตกทีไรแม่งก็ดับตามชิบหายสำรองไฟยังไงวะเนี่ยผมนี่งงเลย
ของสำรองไฟไม่ได้มาตรฐานนะเด
พอไปดูจริงอ๋อเขาบอก
เอ็ก มีนี่สองตัวอ่ะ
สองตัวเอาทิ้งลงไปเลยพี่ทิ้งลงไปเลย
เดี๋ยวพี่โยนลงไปข้างล่างก่อน เหมือนต้องเหมือนเขาบอกว่าถ้าซื้อมันต้องมีอะไรสักอย่างป่ะที่ มันสามารถเอ๊ะเรียกว่านะสำรองไฟมันมาตรฐานอะไรสักอย่างมั้ง
เออโอ้ยแต่ มันเอ๊ะเฮ้ยชิบหายเอ้ย พี่โน้ตเห็นผีข้างหลังผมไหม
เอ้ยเดี๋ยวพี่ลงไปแป๊บนึง
ไปแล้วไปแล้ว หมดหรือยังพี่ข้างบน
เข้าหมดแล้วหมดแล้ว เอ้ยนี่จุดสองจุดสอง
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเอา
มันพอผมไปนั่นมาผมมันต้องบอกมันบอกให้ซื้อเยอะ
โอ้ยโทษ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 
หรือว่าเอ้ย มันบอกให้ซื้อเยอะหรือเท่ากันกับ power supply เราอะ
อ๋อมันถึงจะทำให้
ใช่
ไม่พังง่ายใช่ปะ
ใช่พี่
อุ้ย
โอ๊ย <laughs> มันถึงจะไอ้นี่เวลาปิดไฟมันจะได้เวลาไฟดับมันจะได้ไม่ดับ
อ๋อถ้า
มันจะยังแบบ
อ๋อเหมือนเรื่องเลยนะมันไฟอะถ้ามันเยอะเยอะพอๆกับไอ้ของเราอะมันจะสำรองได้เลย
ใช่ ใช่พี่แต่ถ้า ไอ้เครื่องสำรองไฟมันน้อยกว่าคอมของเราเนี่ยแม่งไฟดับปุ๊บคอมก็ดับตาม
ไฟมันแรงไม่เท่าอะ
ใช่ โหแล้วผมไปดู
โหแล้วของเอโคตรเยอะเลยอะ
ที่ไฟ
<laughs>
1,200พี่แม่งไปดูแม่งราคาเป็นหมื่นโอ้ <laughs> แต่ว่า
แต่ไอของเรามันไฟมันเยอะด้วยไงแล้วไม่รู้ว่ามันแม่งเรียกว่านะ power supply เอ้ยเรียกว่านะสำรองไฟแม่งต้องใช้เท่ากัน
ใช่ต้องใช้อย่างน้อยอย่างต่ำต้อง1,300 1,500เลยอ่ะ
โอ้ยแล้วเป็นหมื่นแล้วถ้าสมมติว่าพ่วงสองสมมติพ่วงสองเครื่องมันก็ไม่ได้เดใช่ป่ะ
พ่วงสองเครื่องน่าจะไม่ไหวพี่
อ๋อเออลืมไปว่ามันได้ทีละเครื่องนี่หว่าลืม
แต่มันได้หลายเครื่องอยู่นะประมาณสองสามเครื่องสองประมาณสองเครื่องอ่ะพี่
ของเอ็กแม่งอื้อหือปวดหัวเลย
อะไร
ไม่หมายถึงว่าไอ้เครื่องสำรองไฟไงเพราะว่าเดี๋ยวไฟช่วงฝนตกไฟดับไง
สองเนี่ย เออ
อ๋อ
กลัวอยู่คอมพัง
ของเอ็กอะเป็นหมื่น
ขาย ขายเลยไหมเนี่ยพี่เอาพี่โน้ตลากไปหน่อย
มา ไปไปเลย
อย่างต่ำราคาน่าจะมี8 ถึงหมื่นหมื่นกว่าบาท
ขนาดของธรรมมาตรฐานทั่วไปก็2-3 พันแล้วเนี่ย
ใช่สองสามพันไม่รู้ว่ากี่วัตต์ต้องดูที่วัตต์มันด้วย
เออเดี๋ยวพี่ต้องดู power supply พี่ก่อน คือเรียกว่านะคือซื้อเท่าเครื่องหรือมากกว่าก็ได้ใช่ปะ
มากกว่าพี่เขาจะแนะนำเป็นมากกว่า
มากกว่าพี่
อ๋อมากกว่า มากกว่าสักประมาณจุดหนึ่งได้ไหม
ก็ลองดูมันจะได้บึ้มบั่ม
<laughs>
ไปทางไหนไม่ได้พี่ที่ไปแล้ว
เอ็กเลี้ยวซ้ายเอ้ยเมื่อกี้เข้าไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายได้เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงไป
ไม่เหลืองเหลืองไม่อยู่ตรงนี้วะพี่
มีเหรอ
นี่ไงโถเอ้ย
อ้าวมีเฉยเลยเมื่อกี้
นี่
นี่มันอ๋อทางนี้เนี่ยพี่โน้ต
ใช่ใช่แล้วตรงไปเลย เอ็มเอารถเข็นมานะเดี๋ยวพี่ เดินคุมด้านหน้าเอ็กก่อนเผื่อเจอผีจะได้ช่วยยิง
หาของห้องนี้เลย มีอะไรเลยของน้อยมากเลยไม่มีของชิ้นใหญ่เลย
ยังดีที่ด่านมันเอาแค่แบบ10,000 กว่าบาทอย่างเงี้ย เฮ้ย
เออ
ไอกระโหลกเว้ย
ไอ้กระโหลก
ทำมั่งดิ โลกไหนอะ
มันเลี้ยวซ้ายไปแล้วกระโหลก นี่น่าจะเป็นจุดสามเนี่ย ใช่แล้ว
ผมขึ้นดูข้างบนก่อน
เอ้าเอ็กไปไหน เอ็กขึ้นบนเหรอ
พี่ของขึ้นไปเก็บข้างบนเลย
โอเค
ไอ้เหี้ย
ไอ้พี่โน้ตให้พี่ยังไปยกรูปปั้นใหญ่เลยพี่ข้างบน
โอเค เอ็มเมื่อกี้เข้าห้องไปแล้วเอ็ม
นี่ทีวีเดี๋ยวเหลืออีกอันนึงแป๊บนึงนะ
มาเดี๋ยวยกไปไว้จุดสามก่อนไออันนี้มันใส่รถเข็นไม่ไหว มา
พี่โน้ตรับหน่อย
มา ไอเอ็มแม่งลุยเดี่ยวไปด้วยนะเดี๋ยวแม่งก็ตายไปดู
เออ
แต่เสียดายปืนแล้วแม่งกระเด็นไปไหนวะมา
หายเลย เดี๋ยว NW วางไว้ข้างๆก่อนก็ได้พี่
โอเค
หรือพี่โน้ตจะไปยกไอ้นี่ช่วยผมก็ได้พี่
เออมาเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนด้วย
ข้างบน
อันนี้ไงเอ็มมาแล้วเอ็ม
อ่ะ
เดี๋ยวพี่เอารถเข็นไปให้เอ็มขึ้นไปกับเอ็กไปช่วยยกไอ มันมีของใหญ่อยู่ มา
หมดยังอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้
ว้าย
ที่อะไร ที่อะไร เอา ลงไปข้างล่าง <laughs> พี่โน้ต
ฮะ
เร็ว
ไหนมา
รับลูกแก้วก่อนนะรับลูกแก้วก่อนนะ
อ่ะพี่ อ้าวไม่ทันแล้วเอ้ยเอ็มอย่าเพิ่งปล่อยเอ็มอย่าเพิ่งปล่อย
ยังไม่ปล่อย
มามา
ไป
วางไม่ได้วางแตกเลยนั่นน่ะ
พี่วางในนั่นเลยดิรถเข็นนี่ดิ
ได้แล้วได้แล้วมา ข้ามมาเข็นรถเข็นขึ้นเลยอ่ะเอ็มข้ามมาเข็นรถเข็นเลย
หายเลยไหม
เตรียมกบกบกบ
ที่ได้
ไอ้ฝนตกมาแล้วว่ะ
พี่โน้ตดื้อก่อน
เอ็มเข้าไปเลย
คนปะวะคนดิ เย็ด
บ้านเอ็มฝนหยุดยัง
ยังเลย ตกหน่อยนึง
โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วฝนทางนี้เพิ่งมาด้วย
ใช่ตกแรงด้วยนะประเด็น
อ่ะแล้วรถ
40,000เดียววะ
เข็นหายไปไหนอันหนึ่งวะ
อยู่นี่คันหนึ่ง
ดู
อ๋อโอเค
ข้างหน้ามีกบกับไอ้ตัวแดงอ่ะพี่
มาเดี๋ยวพี่ช่วยยิงไปไหนอยู่ไหน
พี่โน้ต พี่โน้ต
ฮะ มาปล่อยเลย เดี๋ยวพี่ช่วยเอ็กยิงไปหนึ่งเอ็มเข็นมานะ เอ้ยมาเอ็
เดี๋ยว
อยู่แม่ง
กปล่อย
จ้าอีพอดีเลย
เย
เร็วมาเร็วดึง
้
เฮ้ยเอ็มโทษ
อ้าวเฮ้ยคุณมีปัญหาผมวะ
เอ้ยโทษมันอยู่ในเป้าพอดีเฮ้ยแมงมุมเดี๋ยวเราเอ้ย
อ้าว
โอ้ ดักซุ่มเอาก็ได้มั้งเนี่ย
ล่อมัน
อ้าวกบตายง่ายจังวะ
ซุ่มสองทีแตกจุดสี่น่าจะอยู่ซ้ายมือเนี่ยพี่
เออเดี๋ยวพี่เข้าไปดูก่อน
รถเข็นไปด้วย
เดี๋ยวอ่ะ ขากลับแม่งไม่อยากกลับเลยทางแม่งแคบชิบหาย
ทางนี้ห้องใต้ดินของดีอยู่พี่
ไหน
ข้างล่าง แล้วรถอีกคันหนึ่งไปไหนเนี่ย
นี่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 
ห้องใต้ดินแถวอะไรพี่เยอะอยู่ ฝั่งขวาพี่ผมว่าเอ้า ว่ามีทาง
โอ้ยเพียบเลยเหรอ เอ็มระวัง
เฮ้ย
เฮ้ยโทษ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 
คุณรีบร้อน
เฮ้ยฉากนี้รวยว่ะ
ไป ไปยัง
ไป
ติดอะไรวะเนี่ย
จุดสี่ซ้ายมือเนี่ย ของน่าจะหมดแมปแล้วมั้งเนี่ย
หมดแล้ว หมดเกลี้ยง
ของน้อยมากเลยรอบนี้
เอากล่องนี้ไปหน่อยดิ
เฮ้ย พี่ตก
โอ้ยเวียนกลับ
ไอ้ตกไม่อะไรอะ ปืนแม่งอยู่หรือเปล่า
เราแตก
ปืนพังเมื่อกี้เห็นแล้ว
นี่พี่ตกได้ไงอ่ะ
เดินล่วงแน่ๆเลย
พี่กำลังมองพี่พยายามแบบเอารถเข็นกับพี่อะเดินให้มันแบบสัมพันธ์กันไงไอ้เหี้ยแม่งไม่สัมพันธ์กันเฉย
อ่ะเต็กไป
ยกขึ้นได้ไหมยก
เฮ้ยชิบหายแล้ว
ไปไหม
ไปแล้วละ
เฮ้ยให้พลังก่อนอย่าเพิ่งหนีกลับไปจุดแรกดิ <laughs> ให้พลังก่อนดิ
หนีแล้ว
ไป ไปดิ
ปืนไม่มีใช่ป่ะในแมปไม่มีใช่ป่ะ
เฮียพี่ ไม่เห็นนะ
<laughs> ไม่เจอพี่
เอาเลือดดิ
มาเดี๋ยวข้าม
ไปมาเร็วดิ
โอ้ยชิบหายเลย
เอาดีๆครับดีๆ
ผีดักทางเหรอพี่
เร็วดี
โอ้ยขากลับแม่งโหดว่ะไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
เออ ไกล
ปืนพี่ไป
เฮ้ย
โคตร
ไหนอะ
แมงมุมแมงมุมแมงมุม เออออกขวาไปตาเอ็กด้วยเอ็กออกขวาด้วยว่ะ
โอ้ยยักษ์ว่ะพี่
โอ้ย
โอ้ยเหี้ย
ยักษ์ระเบิดเพียบเลย โอ้ข้างหลังอีก
โหยไอ้แม่ย้อย แล้วแม่งระเบิดต่อหน้าเฉย
ตายเหรอ
ตายอีกแล้วกูเอาหัวพี่ไปด้วยนะ ไปเกิดจุดแรกก่อน
หัวพี่อยู่ไหน
เอ็กหรือใคร สมมติไม่ เออช่างแม่ง
หัวพี่รถอยู่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวผมยกไป
เออเป็น barrier เอ็กเอ็กเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เอ็กมาดิพี่เอ็ก
barrier หัวพี่ไปไหนวะ
เอ็กเอาหัวพี่โน้ตไปดิ
ไหนอยู่ไหนอ่ะเจอแล้วเจอแล้ว
นี่นี่นี่ นี่นี่หัวอยู่นี่นี่นี่
มันจะไม่เห็นมั้ง
ไปได้ปะวะเนี่ย
มันจะไม่เห็นมั้ง
ใช่เหรอ
เออ ไป
วิ่งเลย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  ไอเอ็มตายอุ้ยเกือบ
เอ้า มาเรือผมอ่ะ
เอ็กระวังเด้อ
บาเรียจะหมดแล้วอ่ะพี่
เอ็มวิ่งเลยเอ็กมันไปถึงจุดแรกแล้ว
อุ้ยเอ้าไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ็มโอ้โหย
ไอ้สัตว์หัวนี่พี่แล้วหัวพี่โน้ตอ่ะ
เอ็กเอาไปแล้วเอ็กเอาไปแล้วเอ็มวิ่งเลยวิ่งเลยเพราะว่าเอ็กมันเกือบถึงจุดแรกแล้ว
โอ๊ยไอ้เหี้ย
เอ็มระวังระวังระวังเจอไอ้ ดาบขึ้นไปแล้วจะเจอ
โอ้โห
โอ้ยเอ ขอบคุณครับ
โอ้ เกือบไปรอด ดีนะด่านนี้แม่ง ไอ ปีศาจมันไม่มีตัวหนักๆ
ฮ่าฮ่า
กดเลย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 
ดีนะมีปีศาจมันมีแต่พวกช้าๆถ้าเจอ
โอ้ย ถ้า
เฮ้ยทำไมมีนี่ด้วยเนี่ยนี่
พวกลุง หัวเนี่ย
เจอลุงขวางนะบอกเลย